สวัสดีครับคุณครูผู้บริหารโรงเรียนในโครงการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมสพป.ขอนแก่นเขต 2ที่รักทุกท่านครับ วันนี้สน.เทอดชัยบัวผายจะมาพูดถึงเรื่องของการใช้สื่อชุดกิจกรรม DLTV ครับใช้งานอย่างไรนะครับ ครับโรงเรียนในโครงการ จัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ มีนักเรียนน้อยกว่า 120 คนนะครับนอกจากนั้น ทางมูลนิธิการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ยังได้จัดพิมพ์ชุดกิจกรรมหรือใบงานประกอบการเรียนการสอนสำหรับ โรงเรียนที่มีนักเรียนน้อยกว่า 60 คน ครับเพื่อเป็นการลดภาระการจัดพิมพ์ใบงานใบเอกสาร ที่สอดคล้องกับ DLTV ของคุณครูครับ โดยได้จัดพิมพ์ ชุดกิจกรรม 6 สาระวิชานะครับมอบให้กับนักเรียนทุกคนในโรงเรียนเป้าหมายนะครับ เรามีวิธีการใช้งาน สื่อใบงานใบกิจกรรมนี้อย่างไรนะครับ เริ่มต้นจากเราจะต้องไปที่เว็บไซต์ www.dltv.ac.th นะครับ ก็ซึ่งเป็นเว็บไซต์สนับสนุนโครงการการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมของเรานะครับ แล้วก็คุณครูนะครับก็จะคุณครูที่ใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV คุณครูก็จะคุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้เป็นอย่างดีนะครับ ถ้าคุณครู นะครับจัดการเรียนการสอนแบบตามเวลานะครับ ก็คือแบบ on air นะครับคุณครูก็จะสามารถดูตารางออกอากาศของชั้นเรียนต่างๆได้นะครับซึ่งเป็นตารางออกอากาศที่ แจ้งให้ทุกท่านทราบแล้วนะครับ กรณีที่คุณครู ได้รับใบงานใบกิจกรรมจากมูลนิธิการศึกษาทางไกลนะครับ ท่านจะ ไปใช้ประกอบการเรียนการสอนได้อย่างไรนะครับสิ่งแรกก็คือท่านจะต้องไป ดูกำหนดการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในกลุ่มของท่านนะครับยกตัวอย่างนะครับนี้จะพาไปที่เว็บไซต์เสร็จแล้วเราก็ไปที่เมนูชมล่วงหน้านะครับ เมนูชมล่วงหน้าชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สมมตินะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่5ครับท่านก็จะเห็น ครับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ท่านก็จะเห็นรายวิชานะครับตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับมี 8 กลุ่มสาระนะครับแล้วก็ กลุ่มสาระเทคโนโลยีก็แยกออกมานะครับ กิจกรรม ชุดกิจกรรมนี้นะครับก็จะได้รับ วิชาภาษาไทยคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสังคมศึกษานะครับ แล้วก็ภาษาอังกฤษ นะครับส่วนวิชาอื่นๆนะฮะสุขศึกษาศิลปะนี้ก็จะไม่มีในชุดกิจกรรมนะครับเราจะนำไปใช้ได้อย่างไรนะครับยกตัวอย่างนะครับ ถ้าคุณครูเข้าไปที่สาระคณิตศาสตร์นะครับก็จะเห็นว่า มีนะครับ เรื่องการจัดกิจกรรมนะฮะเรื่องนี้นะฮะ สอนวันที่เท่าไหร่นะครับ พอท่านคลิกเข้าไปนะครับท่านก็จะเห็น ตัวอย่างแบบฝึกนะครับแล้วก็สื่อการเรียนการสอนอยู่ฝั่งทาง ขวามือนะครับอันนี้แหละครับ ที่ทางมูลนิธิได้จัดทำเป็นรูปเล่มให้ท่านเป็นอย่างดีนะครับ หรือท่านจะดูคู่มือครูนะฮะแล้วก็ชุดกิจกรรม เป็นเล่มนะฮะเล่มตรงนี้นะครับถ้าท่านคลิกปั๊บเนี่ยท่านก็จะเห็น ชุดกิจกรรม คณิตศาสตร์นะครับก็จะเป็นเล่มเป็นไฟล์ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ ครับก็จะเป็น ชุดกิจกรรมแบบนี้นะครับซึ่งก็ไล่ไปตามเนื้อหานะครับคุณครูก็ต้องมาออกแบบนะครับ การจัดกิจกรรมว่ากิจกรรมนี้นะครับใช้ใบงานใบกิจกรรมที่เท่าไหร่นะครับเพื่อที่จะ สอดคล้องกับการเรียนการสอนนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมี คู่มือครูนะครับแล้วก็แผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับ การจัดการเรียนการสอนทางไกลนะครับคุณครูก็สามารถที่จะ ดาวน์โหลดนะครับเพื่อที่จะไปศึกษาเป็นแนวทางนะครับอันนี้ก็คือ ชุดกิจสำหรับคุณครูนะครับ สำหรับคู่มือครูนะครับก็จะมีแผนการจัดการเรียนรู้แล้วก็อธิบาย ถึงเรื่องของการใช้งานนะครับมีการวิเคราะห์ โครงสร้างชุดวิชากำหนดการสอนนะครับ แล้วก็มีแผนการจัดการเรียนรู้นะครับทุกแผนการจัดการเรียนรู้นะครับคุณครูก็สามารถที่จะไปประยุกต์ใช้ได้นะครับที่สำคัญก็คือในคู่มือครูนะครับก็จะมี เฉลยแบบฝึกหัดนะฮะนี่เฉลยแบบฝึกหัด ซึ่งเหมาะสำหรับคุณครูที่อาจจะไม่ตรงวิชาเอกนะครับหรือได้รับมอบหมายให้จัดการเรียนการสอน ใน เทอมแรกนะฮะหรือว่าอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะครับสำหรับ ชุดกิจกรรมการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV นะครับโรงเรียนขนาดเล็กเล็กมากนะครับคือนักเรียนตั้ง น้อยกว่า60 คนก็จะได้รับชุดอุปกรณ์ชุดนี้นะครับที่โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 ก็จะส่งถึงมือท่านนะครับหวังว่าการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมก็จะช่วยคุณครูโรงเรียนขนาดเล็กนะครับที่ขาดแคลนครูครูไม่ครบชั้นครูไม่ครบวิชาเอกนะครับเพื่อลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็ลดภาระของครูนะครับ